Clean food รูปแบบใหม่ที่มาในขวด1ขวดอิ่มนานเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการมีรสชาติไม่ว่าจะเป็นวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตมัทฉะ green tea กาแฟมีหมดเลยมันอิ่มจริงสวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่เรียกได้ว่า diet มาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยผมก็เลยไปนั่งหาข้อมูลเรื่องการ diet เพิ่มเติม
โอเคมันมีการ diet ยังไงบ้างอย่างไงจะดีอย่างนู้นอย่างนี้
ผมก็เลยทำการค้นคว้าหาข้อมูลไปเรื่อยๆจนผมคิดว่าหรือเรากลับมากิน clean ดีก็ดีนะมีช่วงหนึ่งผมกิน clean ก็น้ำหนักลงนะแล้วก็ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ผมก็เลยกะว่าจะลองสั่งอาหาร clean ดูแต่วันนี้นะฮะบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร clean มันเป็นยิ่งกว่าอาหาร clean อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไปทำอะไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าวันนี้กับอาหารผมจะกินคืออะไร โอเคครับผมหลังจากที่ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ได้เจอกับสิ่งนี้นะครับผมซึ่งพูดง่ายๆว่ามันคืออาหารคลีนแหละแต่เป็นอาหารคลีนที่อยู่ในรูปแบบ ขวดครับผม
ไม่ต้องสั่งอาหารคลีนให้มาส่งที่บ้านทุกวันทุกวันตอนเช้าสั่ง3มื้อมาส่งแล้วเราก็ต้องแบกอาหารเราไป
วันนี้มีทางออกจริงๆนะฮะชื่อว่า Choize Thailand นะครับ Choize ไม่ใช่ CHOICE นะครับเป็น CHOIZE หรือ ZE นะฮะมาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาลองกันดูก่อนนะครับนี่นะครับ Choize นะครับผม packaging นี่คือมินิมอลมากๆนะครับเรามาอธิบายก่อนดีกว่าว่า Choize เนี่ยคืออะไรนะครับผม Choize เนี่ยคือ Clean Food รูปแบบใหม่ที่มาในขวด
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การดีท็อกซ์เหมือนน้ำผลไม้ผมเคยทำหรือว่าโปรตีน shake ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ
สิ่งนี้มันคือเป็น Food replacement นะฮะ Food replacement ตรงตัวเลยก็คืออะไรที่สามารถทดแทนอาหารได้นะครับผมเขาเคลมว่ากินไปเนี่ยเหมือนเรากินอาหารคลีนดีๆหนึ่งมื้อเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่ามาในรูปแบบขวดหลายเซตมากๆนะมันก็จะมีเซตแบบ6ขวด30ขวดกี่ขวดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเก็บได้เป็นปีเก็บได้ปี2ปีเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้ว point ที่สำคัญคือเขาเคลมว่า1ขวดอิ่มนานเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการความอิ่ม
น้ำดีท็อกเนี่ยกินไปผมไม่อิ่มเลยแอปเปิ้ลมันหวานผะอืดผะอมจะอ้วกมันไม่ได้แบบ
อะไรขนาดนั้นซึ่ง Choize เนี่ยมันมีรสชาติไม่ว่าจะเป็นวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตมัทฉะ green tea กาแฟมีหมดเลยแล้วผมกำลังคิดว่าผมเนี่ยจะทดแทนอาหาร1มื้อต่อวันด้วยการกินสิ่งนี้เดี๋ยวมันจะไม่เห็นผลขนาดนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาลองครับผมกินไอ้ Choize เนี่ย1วันเต็มๆเลยทั้งวันดูซิว่าระหว่างวันมันจะหิวไหมจะหิวประมาณกี่ชั่วโมงหลังจากกินไปอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเปิดกล่องออกมาอุ้ยเป็น packaging น่ารักมากนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมี instruction ให้ข้างหลังนะครับว่าแบบทำยังไงใส่น้ำนู่นนี่นั่นยังไงนะฮะ
มีข้อมูลทางโภชนาการนะครับผ่านการตรวจ GMP ตามกฎหมายนะครับผม
ใน1ขวดของ Choize นะครับประกอบไปด้วยโปรตีน24 กรัมเยอะมากนะโปรตีน24 กรัมนี่เหมือนอกไก่เซเว่นชิ้นกว่า2ชิ้นเลยนะ carb 47 กรัมไฟเบอร์ประมาณ 7-9 กรัม ในนี้นะยังมีทั้งวิตามิน เกลือแร่ ไขมันที่ร่างกายต้องใช้ในอาหาร 1 มื้อนะครับผม สิ่งนี้ไม่มีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็อิ่มนานถึง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี่ผมเริ่มวันตอนประมาณ 11 โมงเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆมื้อต่อไปก็จะประมาณบ่ายๆเย็นๆก็หมดละ ผมไม่กินละหลัง2 ทุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับรสแรกในวันนี้นะครับที่ผมจะลองนะครับก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกนะรสช็อกโกแลตนะครับผม ซึ่งตัวนี้รสช็อกโกแลตมีไฟเบอร์ 11 กรัมเลยนะแต่ละขวดมันก็ไม่เท่ากันนะครับผม แต่ว่าก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับผมวิธีทำก็คือง่ายมากข้างๆนะฮะจะมี packaging นะครับบอกว่าเติมน้ำไปก่อนถึงเลข1นะฮะแล้วก็เขย่านะครับผมเขย่าให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เติมอีกถึงเลข2นะครับแล้วก็เขย่าแล้วก็กินนะครับเรามาลองกันเลยดีกว่ารสแรกนะครับจะมีน้ำ1ขวดนะครับ ผมลืมบอกไป 1 ขวดนะฮะอยู่ที่ 350 แคลโดยประมาณนะครับผมซึ่งน้อยมาก 3 ขวดเพิ่งจะพันกว่าแคลในวันนี้นะครับผม เฮ้ยอร่อยดีนะ อร่อยดีเอาพูดจริงๆ เอาละครับเดี๋ยวผมไปกินให้หมดนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมก็จะออกไปทำงานข้างนอกนะครับผมเราก็ลองดูว่าเราจะหิวอีกทีเมื่อไหร่ประมาณกี่โมงแล้วก็อีกขวดหนึ่งประมาณกี่โมงนะครับแล้วเราไปดูเลยดีกว่าถึงเวลามื้อที่2นะครับผมเอาจริงๆผ่านไปประมาณ3เกือบ4 ชั่วโมงก็เริ่มหิวแล้วนะครับขวดที่2มัทฉะนะครับอันนี้มีโปรตีน27 กรัมไฟเบอร์6 กรัมแล้วก็ carb 47 กรัมนะครับ หอมดีนะแต่นี้หวานนะหวานกว่าเมื่อเช้านิดนึงนะซึ่งเมื่อกี้ผมให้อาจุมม่าคนหนึ่งนะฮะลองชิมดูนะครับผมโอ้ยพี่กาลิฟเป็นไง
หวานค่ะ
นี่หมวกยังสีเขียวเลยก็ต้องกินมัทฉะสิอร่อยอร่อยดีครับผมก็อันนี้น่าจะอยู่ได้จนถึงผมไปออกกำลังกายนะกินอีกทีนึงน่าจะเป็นหลังออกกำลังกายเสร็จไปเลยนะครับผม ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับก็พูดตรงว่าก็ยังไม่หิวอาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วยมันเลยยังไม่หิวแล้วใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกันออกกำลังกายประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะก็ได้เวลานะครับกับการกินมื้อสุดท้ายว่าตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วนะฮะสตรอเบอรี่นะฮะนี่ อันนี้มีโปรตีน27 กรัมนะครับผมไฟเบอร์7 กรัม carb 47 กรัมนะครับผมหอมดีกลิ่นเหมือนอะไรรู้ไหมกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ เฮ้ยหอมมากมันเป็นสตรอเบอรี่ที่จะเหมือนไอติมสตรอเบอรี่อ่ะอันเนี้ยไม่รอช้า อันเนี้ยผมบอกเลยนะมันของหวานที่ถูกมากที่เก็บไว้เป็นข้าวเย็นนะครับผมเพราะว่าอันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะ เอาละฮะ1วันกับการกิน Choize นะครับผมที่เคลมว่าอิ่ม4 ชั่วโมงไม่อิ่มจริงคือมันดีตรงที่ว่า1คือมันง่ายมันให้สารอาหารครบกับอาหาร1มื้อสิ่งนี้เนี่ยเขาชนะรางวัล ITE 2019 นะครับผมบอกเลยว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงชนะเอาจริงมันดีนะมันดีจริงๆนะแต่ว่าถ้าให้กิน1วันทั้งวันนะแบบที่ทำมานะแอบเซียนการเคี้ยวอาหารนะอยากเคี้ยวอาหารอยากกินอาหารที่เป็นอาหารที่ไม่ใช่น้ำอ่ะแต่ว่าถ้าให้กินเป็น meal replacement สัก1มื้อหรือมื้อรีบๆเช่นอาหารเช้าหรือบางทีอาหารเที่ยงเรารีบไปทำงาน ไม่มีเวลากินข้าวเช้า เรากินสิ่งนี้แทนข้าวเช้า อันเนี้ยผมว่า work แต่ถ้าให้กินทั้งวันมันก็มีความอยากกินอาหารอยากเคี้ยวอาหารอยู่ดีนะฮะตามนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะสิ่งนี้จะดีมากถ้าใช้เวลาเรารีบๆหรือว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะกินข้าวดีๆหนึ่งมื้อเพราะว่าเขาให้สารอาหารเพียงพอจริงๆนะฮะประมาณนี้ครับผมวันนี้นะฮะกับการกิน meal replacement หรือว่า Choize นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเทปหน้าเป็นอะไรติดตามกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย